สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สาม นะคัดเฉพาะตัวเน้นติดดาวเหมือนเดิม เอาเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดจากชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี อี พี หนึ่ง และ อี พี สอง เป็นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ส่วน อี พี สาม เราจะเปลี่ยนบรรยากาศไปลุยเดอะแชมเปี้ยนชิพในอังกฤษกัน ซึ่งวันนี้ก็แข่งขันกันด้วยนะ มีมาฝากสองคู่ครับ บริสตอลซิตี้กับพีมัส และก็เซาท์แฮมป์ตันกับอิปสวิช ห้ามพลาดในประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไปด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปเกมคู่แรกบริสตอลซิตี้กับพีมัส เดอะแชมเปี้ยนชิพแข่งขันกันตอนตีหนึ่งสี่สิบห้า สนนราคาให้บริสตอลต่อครึ่งลูก เจ้าบ้านบริสตอลอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของตาราง ผลงานหกเกมลีกที่ผ่านมาชนะสอง เสมอสามแพ้หนึ่งมีเก้าคะแนน ส่วนทีมเยือนพรีมัส อยู่อันดับที่สิบห้า ผลงานหกเกมลีกชนะสอง เสมอหนึ่งแพ้สามมีเจ็ดคะแนน ก็ถือว่า อันดับ ไม่ห่างไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ อย่างไรก็ตามเมื่อส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ถือว่าเป็นพูที่ค่อนข้างชัดแฮนดิแคปก็ค่อนข้างชัด เพราะว่าไม่มีการปรับสวน ในส่วนของราคาพูเจ้าทั้งห้ารายยืนอยู่กับเจ้าบ้านบริสตอลซิตี้ ปรับราคาลดลงหมดเลย ช่องเสมอก็เพิ่มขึ้นหมดเลย ช่องทีมเยือนพีมัสก็เพิ่มขึ้นหมดเลย พูเลือกบริสตอล แฮนดิแคปเป็นราคาบริสตอลต่อครึ่งลูก เจ้าก็เลือกปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ และปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องทีมเยือนบอลรอง เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้เลือกยืนอยู่กับเจ้าบ้านบริสตอลซิตี้ชัดเจนมาก วางใส่ต่อบริสตอลซิตี้ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่หนึ่ง ใน อี พี สาม ศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพประจำค่ำคืนวันอังคารนี้อยู่ต่อบริสตอลซิตี้นะครับ คู่ต่อมาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปเซาท์แฮมป์ตันกับอิปสวิช แข่งขันกันตอนตีหนึ่งสี่สิบห้าเซาท์แฮมป์ตันต่อที่ปอปา สองทีม สองทีมเลขตัวเดียวมาเจอกัน เจ้าบ้านอยู่อันดับที่เก้าของตาราง ผลงานหกเกมลีกชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองมีสิบคะแนน ทีมเยือนอยู่อันดับที่สามของตาราง ผลงานหกเกมลีกชนะห้าแพ้หนึ่งมีสิบห้าคะแนน ก็ถือว่าสนุกนะครับ เซาท์แฮมป์ตันอาจจะได้ความเก๋า จากการเพิ่งตกชั้นมา แต่ว่าอิปสวิชผลงานก็สุดๆจริงๆช่วงนี้ ต่างฝ่ายต่างก็มีคนละแบบ เกมนี้น่าจะดวลกันมันแหละครับ ราคาก็ ไม่ถูกไม่แพง แต่อย่างไรก็ตามครับเมื่อส่องพูลโดยแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายเลือกปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องทีมเยือนอิปสวิช ปรับลงหมดเลยนะช่องอิปสวิช ช่องเสมอขึ้นสามลงสองขออภัยครับช่องเสมอขึ้นสองลงสาม และช่องทีมเจ้าบ้านปรับขึ้นสี่ลดลงหนึ่ง เพราะนั้นบอกเลยพูลนี้เอาแบบเอกฉันท์สุดๆก็คือทีมเยือนอิปสวิช แฮนดิแคปเป็นราคาซ้อมต้านต่อที่ปอปา และเรทนี้น่าจะเป็นปอปาลบห้า ปรากฏว่าเจ้าทั้งห้ารายปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ และปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องทีมเยือนบอลรอง เพราะนั้นพูกับแฮนดิแคปยืนอยู่กับบอลรองอิปสวิชเหมือนกันเลย สวนรองอิปสวิช เป็นทีเด็ดตัวเน็ตสุดสิบดาวตัวที่สอง ใน อี พี สาม ศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพประจำค่ำคืนวันอังคารนี้ นะเดอะแชมเปี้ยนชิพสองคู่ จัดไปตามนี้ครับอยู่ต่อบริสตอลซิตี้กับสวนรองอิปสวิช ส่วนท่านใดยังไม่ได้ฟัง อี พี หนึ่งและ อี พี สอง ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก อย่าลืมไปฟังกันนะขอบคุณมากสวัสดีครับ